ครับสอนการใช้งานตู้เซฟleecoนะครับ รุ่น 702 นะครับ XPL นะครับ ตัวนี้นะครับได้ทำการตั้งรหัสที่เบอร์นะครับ 1 2 3 4 ก่อนอื่นเลยเรากดดอกจันก่อนนะครับ ก็จะขึ้นคำว่า Open นะครับ กดนั้นกดเบอร์นะครับ 1 2 3 4 แล้วก็กดยืนยันสี่เหลี่ยมนะครับ จะขึ้นคำว่า Good แค่นั้นนะครับ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนรหัสนะครับนะฮะตรงนี้เข้าไปมันจะมีปุ่ม M อยู่ นะครับพี่กดเข้าไปนะครับ จะดังตีดนะครับ จากนั้นมันจะขึ้นคำว่าโค้ด นะครับ จากนั้นเราตั้งรหัสของเราเลย ตอนนี้ผมจะตั้งเป็น 1 2 3 4 5 6 นะฮะแล้วกดยืนยันสี่เหลี่ยม มันจะดันสัญญาณตีดยาว เท่านั้นเองนะครับอ่ะตอนนี้เรามาลองนะครับอ่ะมันจะขึ้นเบอร์ล่าสุดที่ตะกี้ตั้งเอาไว้อ่ะกดดอกจันครับ นะครับ ขึ้นคำว่า Open กด 1 2 3 4 5 6 นะครับ กดสี่เหลี่ยมนะครับ แค่นั้นนะฮะขึ้นคำว่าโค้ดนะครับ ถ้าพี่อยากจะล็อกอีกชั้นหนึ่งก็ล็อกกุญแจอีกชั้นหนึ่งเท่านั้นนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นล็อก2ชั้นแล้วนะครับตอนนี้ผมเข้ารหัสดู นะครับ อ่ะถึงกู๊ดเปิดไม่ได้เห็นไหมฮะ ต้องมาคลายกุญแจอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะ แล้วก็ต้องมาเข้ารหัสใหม่ เพราะเวลาเราเข้ารหัสขึ้นคำว่ากู๊ดมันมีเวลาให้แค่5วิเอง นะครับนะเห็นไหมฮะ แค่5วิเองนะครับนะเราจะไม่ทันเราก็ต้องมาเปิดกุญแจรอไว้ก่อน แล้วจากนั้นเราก็มาเข้ารหัส ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนรหัสก็มากดตัว M ข้างหลังนะครับ กดทุกอย่างแล้วกดสี่เหลี่ยมยืนยันเท่านั้นเองครับ
ครับสำหรับลูกค้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานตู้เซฟครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อ Kingdom Pilot นะครับ leeco Taiyo Sharp Winsun President Demo Sure นะครับ ตู้เซฟเปิดไม่ออกนะฮะลืมรหัสกุญแจหายหรือแบตเตอรี่หมดนะฮะหรือว่าจะสอบถามเกี่ยวกับการตั้งรหัสนะฮะทั้งระบบหมุนระบบดิจิตอลนะครับเราก็ยินดีให้คำปรึกษา หรือโทรมาสอบถามโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆนะฮะข้อมูลตู้เซฟที่ลูกค้าสนใจนะฮะติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0897885858 นะครับ หรือทางไลน์ครับ ID Line พิมพ์คำว่า Safe House นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องทาง YouTube นะครับ คลีนิคตู้เซฟโดยช่างเฮงนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่มีประโยชน์นะครับ เกี่ยวกับการใช้งาน ตู้เซฟได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ